มีคนถามเข้ามาครับว่าถ้าอยากจะย้ายศาสนามาเป็นศาสนาคริสต์เนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องการย้ายความเชื่อมาเป็นคริสเตียนกันนะครับ
CGNTV.
พบกับผมเอกชาติชัยในรีวิวไบเบิลตอนอยากย้ายศาสนาจะทำอย่างไรดี ครับมีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนความเชื่อจากศาสนาหนึ่งมาสู่การเชื่อถือในศาสนาคริสต์เนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าการมาเป็นคริสเตียนเนี่ยมันไม่ใช่การมานับถือศาสนาอีกศาสนาหนึ่งสิครับ การที่เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยเป็นการที่เรามาทำในสิ่งที่ดีต่อไปครับแต่เป็นการมาทำสิ่งที่ดีในสถานะใหม่ครับเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกกับเราไว้คือพระธรรมยอห์นบทที่1ข้อ12บอกว่าแต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้นพระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้ายังมีอีกข้อหนึ่งครับในกาลาเทียบทที่4ข้อที่6ซึ่งบอกกับเราว่า และเพราะท่านทั้งหลายเป็นบุตรแล้วพระองค์จึงทรงใช้พระวิญญาณแห่งพระบุตรของพระองค์เข้ามาในใจของเราร้องว่าอับบาแปลว่าพ่อนั่นเองพี่น้องครับการมาเป็นคริสเตียนคือการมาเป็นลูกของพระเจ้าครับไม่ใช่การมาเป็นลูกศิษย์ของพระเจ้าเราคงจะต้องทำดีต่อไปแน่แต่เราจะทำด้วยสถานะใหม่คือสถานะลูกสถานะคนในครอบครัวครับไม่ใช่สถานะคนที่สนใจคำสอนครับแต่เป็นสถานะของคนที่มีสิทธิในการที่จะได้เข้าสู่ที่ประทับของพระองค์ได้เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ซึ่งพระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ครับฉะนั้นการย้ายความเชื่อเนี่ยมันหมายถึงการที่เราเปลี่ยนจากการเชื่อถือพึ่งพาว่าศาสนาเดิมเนี่ยจะช่วยให้เรารอดพ้นจากบาปได้ด้วยการทำตามให้ครบถ้วนมาเป็นการเชื่อถือพึ่งพาในพระคุณพระเมตตาของพระเจ้าและการอภัยโทษของพระองค์ว่าจะทรงประทานสิทธิใหม่ให้กับเราประทานสถานะใหม่ให้กับเราคือการเป็นลูกของพระองค์และเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จากการที่มีสถานะใหม่เป็นลูกของพระองค์ครับอันนั้นคือความแตกต่างระหว่างพระเจ้าและศาสนา การที่เราทำตัวดีนะครับมันต้องถามว่าเราทำดีมากขนาดไหนครับคือจริงๆแล้วเนี่ยการทำดีก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเราต้องยอมรับความจริงว่าเราทั้งหลายเนี่ยทำดีได้ไม่ครบถ้วนนะเพราะว่าการที่จะเข้าสู่แผ่นดินสวรรค์ได้เนี่ยเราต้องทำดีอย่างครบถ้วนและไม่มีข้อบกพร่องเลยฮะซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงพระเมตตาสงสารพวกเราพระองค์จึงส่งพระเยซูคริสต์ลงมาบนโลกนี้เพื่อที่จะชำระโทษบาปของเราไม่ว่าเราจะเคยทำสิ่งผิดบาปใดมาก็ตามเนี่ยพระองค์ก็ทรงโปรดอภัยโทษให้ผ่านทางพระเมตตาของพระองค์ที่เราได้รับในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขนเพื่อจะไถ่บาปของเราทั้งหลายที่ได้เคยทำมาและเราก็รับสภาพใหม่รับสถานะใหม่ในฐานะลูกของพระองค์ไม่ใช่ลูกศิษย์อีกต่อไปแต่ว่าเป็นลูกที่ใกล้ชิดพระองค์ครับ
แล้วพอการเป็นคริสเตียนหรือเป็นลูกพระเจ้าครับมันมีกฎอะไรบ้างครับ
การที่เรามาเป็นคริสเตียนนะครับถามว่ามีกฎเกณฑ์อะไรไหมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากคำว่าง่ายก็คือว่ามีกฎแค่2ข้อครับก็คือจงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังและสุดความคิด ข้อที่2คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระเยซูคริสต์บอกว่ามี2ข้อเท่านั้นเองครับแต่กฎเกณฑ์นี้แหละครับมันไม่ได้เป็นกฎเกณฑ์ที่มีไว้เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยทำตามให้ครบแล้วก็รอดพ้นนะครับแต่กฎเกณฑ์นี้เนี่ยมันเป็นแนวทางครับมันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นข้อกำหนดว่าถ้าทำตามครบจึงจะได้ไปอยู่กับพระเจ้าแต่มันเป็นแนวทางที่คนที่ได้อยู่กับพระเจ้าแล้วควรจะทำตามกฎเกณฑ์นี้แต่กฎเกณฑ์นี้เนี่ยไม่ได้มีไว้เพื่อจะทำให้เรามีความสุขน้อยลงแต่มีไว้เพื่อที่จะทำให้เรามีความสุขที่มั่นคงถาวรยิ่งขึ้นยกตัวอย่างเช่นถ้าเรารักพระเจ้าได้สิ้นสุดจิตสุดใจของเราเราก็จะทำในสิ่งที่มันถูกต้องดีงามทำตามพระประสงค์ของพระองค์และสิ่งนั้นเนี่ยจะส่งผลดีกลับมาสู่ชีวิตของเราถ้าเรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองมันก็จะเกิดสังคมที่ช่วยเหลือเจือจุนซึ่งกันและกันแล้วก็นำมาสู่สิ่งที่ดีในชีวิตของเรานั่นเองกฎเกณฑ์นี้ไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าหรือไม่ได้เข้าสวรรค์แต่เป็นกฎเกณฑ์ของคนที่อยู่ในสวรรค์แล้วเนี่ยควรที่จะทำตามครับ
แล้วมันมีพิธีอะไรบ้างครับถ้าผมอยากจะย้ายศาสนา
การมาเป็นคริสเตียนเนี่ยครับมันไม่มีพิธีกรรมอะไรครับแต่หลังจากเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยมันมี2พิธีครับก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าการมาเป็นคริสเตียนเนี่ยมันไม่มีพิธีกรรมอะไรเพราะว่าการมาเป็นคริสเตียนเนี่ยหรือการมาเป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยนะครับจะสังเกตว่าผมไม่ได้ใช้คำว่าเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเป็นคริสเตียนไม่ใช่การนับถือศาสนาแต่เป็นการเข้ามาสู่ความสัมพันธ์ในครอบครัวกับพระเจ้าการเข้ามาสู่ความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันไม่มีกระบวนการหรือพิธีกรรมอะไรนอกจากการที่เราสมัครใจที่จะบังเกิดใหม่เด็กไม่ต้องทำอะไรเพื่อจะเป็นลูกของพ่อแม่นอกจากเกิดในครอบครัวของพ่อแม่ฉันใดคริสเตียนก็เหมือนกันไม่ต้องไปทำอะไรมาครับเพื่อจะมีคุณสมบัติครบถ้วนในการมาเป็นลูกของพระเจ้าขอเพียงแค่เต็มใจจะเกิดใหม่ในครอบครัวของพระเจ้าก็ได้เป็นลูกของพระเจ้าแล้วแต่หลังจากนั้นครับเมื่อเกิดใหม่แล้วเนี่ยก็มีความคาดหวังเกิดขึ้นจากคนในครอบครัวเราไม่ได้คาดหวังให้เด็กในท้องทำอะไรเพราะเขายังไม่เกิดแต่เมื่อเขาเกิดแล้วเนี่ยเราก็คาดหวังว่าเขาจะเติบโตขึ้นเราก็คาดหวังว่าเขาจะเห็นคุณค่าของตัวเขาเองแล้วก็พัฒนาชีวิตจนกระทั่งเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีส่วนร่วมบางสิ่งบางอย่างในครอบครัวมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวครับการเป็นคริสเตียนเนี่ยครับ
ถ้าสมมุติว่าผมย้ายศาสนาตอนนี้แล้วผมต้องไปโบสถ์เลยไหมครับ
ถ้าเราเปลี่ยนการเชื่อถือพึ่งพาศาสนาเดิมมาสู่การเชื่อถือพึ่งพาในพระคุณพระเจ้าแล้วทำให้เราเป็นคริสเตียนแล้วเนี่ยถามว่าต้องไปโบสถ์เลยไหมเนี่ยคำตอบก็คือว่าถ้าไปได้ก็ดีนะครับแล้วควรจะไปด้วยครับคือการที่เราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยก็เปรียบเหมือนกับการที่เรากินอาหารฝ่ายวิญญาณการที่เราอธิษฐานเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับการที่เราหายใจในฝ่ายวิญญาณส่วนการที่เราไปนมัสการที่โบสถ์เนี่ยก็เปรียบเหมือนกับการที่เราไปออกกำลังกายในฝ่ายจิตวิญญาณการกินอาหารกับการหายใจเนี่ยมันไม่สามารถจะทดแทนการออกกำลังกายได้ฉันใดฮะการอ่านพระคัมภีร์การอธิษฐานถึงแม้จะเป็นเรื่องดีแต่ก็ไม่สามารถจะทดแทนการที่เราจะไปออกกำลังกายที่โบสถ์ด้วยกันได้ ออกกำลังกายคืออะไรครับ คือการที่เรามีโอกาสได้เคลื่อนไหวฮะมีโอกาสได้รับใช้ผู้อื่นที่คริสตจักรนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วการไปโบสถ์ก็เปรียบเหมือนกับการที่เราไปเจอกับญาติพี่น้องของเราฮะถ้าเรามีญาติพี่น้องที่ดีๆและอบอุ่นเนี่ยแล้วเราไม่ได้เจอพวกเขาเลยเนี่ยนะครับมันก็คงจะเป็นเรื่องน่าเสียดายเพราะว่าการที่เราได้เจอกันเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความสุขนะฮะแล้วก็ได้พึ่งพากันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากกันและกันคริสเตียนที่ไม่ได้ไปโบสถ์เนี่ยก็จะเหมือนกับเด็กที่ไม่ได้เจอผู้ใหญ่แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้เหมาะสมเพราะว่าไม่มีแบบอย่างในชีวิตฮะฉะนั้นการไปโบสถ์การไปนมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้องคนอื่นเนี่ยเป็นเหมือนกับการที่เราได้ไปทั้งออกกำลังกายแล้วก็ไปเรียนรู้แบบอย่างที่ดีในชีวิตของเราเหมือนกับพระคัมภีร์ที่บอกกับเราไว้นะครับในพระธรรมฮิบรูบทที่10ข้อที่24ถึง25บันทึกไว้เช่นนี้บอกว่าและขอให้เราพิจารณาดูเพื่อจะปลุกใจกันและกันให้มีความรักและทำความดีอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนที่ทำเป็นนิสัยแต่จงหนุนใจกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะพวกท่านก็รู้อยู่ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้บอกชัดเจนครับว่าเราไม่ใช่เพียงแค่ควรจะเป็นผู้รับผ่านทางการอ่านพระคัมภีร์เท่านั้นเราไม่ควรจะเป็นผู้รับเพียงแต่เป็นคนที่อธิษฐานเท่านั้นแต่เราควรจะมีชีวิตแห่งการเป็นผู้ให้ด้วยคือไปโบสถ์เพื่อเราจะไปหนุนจิตชูใจพี่น้องคนนั้นคนนี้ครับท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะผมมาเป็นคริสเตียนได้แค่1วัน2วันสัปดาห์เดียวเนี่ยผมจะไปหนุนใจใครได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเด็กเกิดใหม่นะครับเด็กเกิดใหม่เนี่ยพูดอะไรกับเราไม่รู้เรื่องเลยครับแต่เวลาที่เราแค่เห็นหน้าเด็กเกิดใหม่เนี่ยเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมครับเรามีความสุขเพียงแค่ได้เห็นหน้าเด็กเกิดใหม่ชั้นใดเนี่ยพี่น้องที่โบสถ์เนี่ยก็จะได้รับการหนุนใจจากการเห็นหน้าผู้เชื่อใหม่ที่มาเป็นคริสเตียนใหม่ๆนี่แหละครับว่าเขาปรารถนาที่จะเติบโตกับพระเจ้าแค่นี้เราได้เจอกันเนี่ยเราก็มีความสุขแล้วครับเพราะเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันของพระเจ้าครับ
ครับสุดท้ายครับถ้าสมมุติว่าผมอยากจะไปโบสถ์แล้วครับแต่ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีไม่รู้จะหาจากไหนพี่เอกพอจะมีวิธีแนะนำไหมครับ
ถ้าเราอยากจะไปนมัสการที่โบสถ์นะครับแล้วก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดีไม่รู้จะไปที่ไหนฮะอันที่หนึ่งเลยอาจจะสังเกตง่ายๆครับว่ามีคริสตจักรแถวบ้านไหมนะครับหาง่ายๆก็คือมีรูปไม้กางเขนอยู่นะฮะลองเดินเข้าไปถามปกติแล้วก็จะมีคนที่ทำงานอยู่ที่นั่นบ้างนะครับถ้าไม่มีก็รอวันเสาร์บ้างวันอาทิตย์บ้างก็มักจะมีคนอยู่ที่นั่นฮะแต่ที่จะให้ชัวร์ที่สุดเลยเนี่ยสามารถจะส่งข้อความมาหาเราที่ CGNTV ได้เลยเพื่อจะถามว่าบ้านอยู่ที่ไหนมีคริสตจักรอยู่แถวไหนเรายินดีมากครับที่จะแนะนำคริสตจักรใกล้บ้านพี่น้องในการที่พี่น้องเนี่ยจะไปร่วมนมัสการที่คริสตจักรนั้นได้เพราะว่า CGNTV ตั้งขึ้นมาเพื่อจะสนับสนุนงานของคริสตจักรครับ เป็นไงบ้างครับการตอบคำถามที่ผ่านไปหวังว่าจะทำให้พี่น้องที่ชมอยู่เนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นและก็กระจ่างมากขึ้นนะครับว่าจะมาเชื่อถือพึ่งพาในพระเจ้าได้อย่างไรและถ้ายังมีคำถามเพิ่มเติมอีกพิมพ์ไว้ได้เลยครับเราอ่านทุกคำถามครับแล้วก็จะนำคำถามเหล่านั้นเนี่ยมาเรียบเรียงแล้วก็ตอบคำถามของท่านแล้วพบกับผมคลิปหน้าครับในรีวิวไบเบิลครับ
หากพี่น้องคนไหนอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook CGNTV Thai พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ